ครับก็สวัสดีท่านสมาชิกนะครับ สำหรับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 1 ก็คือผมจะลงให้เฉพาะเลขล่างก่อนนะครับชุดล่างตรงนะครับเริ่มจากชุดล่างกันเลย ชุดล่างตรงนะครับ2 4 6 8นะครับ8ตัวนะครับ สำหรับชุดล่างงวดประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ 64นะครับ ชุดล่างงวดที่แล้วนี้คือชุดเต็ม เข้า97นะครับแต่ว่าชุดตัดไม่เข้านะครับ อันนั้นเราก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าผม แต้มผมมันดับที่แต้ม6ด้วยก็ตัด97ทิ้งไปนะอยู่ในชุดเต็มนั่นแหละครับ ก็ไม่เป็นไร <coughs> สำหรับวันนี้ก็ คัดเลขก็เหลืออยู่ประมาณที่เห็นในจอนะครับ ส่วนเลขที่คิดว่ามั่นใจนะครับมั่นใจว่าเลขจะมาก็คือตัวนี้เลยนะครับ เลขที่มั่นใจคิดว่าจะมานะครับ วงไว้เน้นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนคลิป2ตัวบนเดี๋ยวผมจะทยอยต่อจากนี้ไปเลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและสมาชิกที่ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณมากที่ไว้ใจกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ